กลับแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ ผ่านบ้านแฮด สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ มาถึงตรงผมถ่ายนี่ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ สิบเอ็ดนาทีนะครับ บ้านแฮด บ้านไผ่นะครับบ้านแฮดตรงผมถ่ายนี่ครับ คันเดิมครับ QSY ห้าสองหนึ่งศูนย์ นะครับทำขบวนกลับนะครับ วันนี้ก็มีห้าหนึ่งเจ็ดอยู่นะครับห้าหนึ่งเจ็ดก็มาดีนะครับวันนี้เห็นอยู่แถวบ้านเกาะแล้วนะครับเมื่อตอนสามโมง ไปแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ